สปาเกตตี้ยามเที่ยงครับพี่น้อง 10 บาท อยู่สหกรณ์ นี่ เวลามีงานเนาะครับเนาะ เร่งรีบ บ่อยากออกไปข้างนอก ก็พึ่งสหกรณ์นี่แหละครับพี่น้อง อื้อหือ แซ่บคือกันครับ อื้อหือ ที่จริงอะกล่องเดียวก็อิ่มนะพี่น้อง 10 บาทนะครับเนาะ แต่ครูอ๊อดซื้อมาสองกล่อง แต่ว่ากล่องเดียวน่าจะอยู่ท้องครับ อื้อหือ ได้หลายนะพี่น้อง ถูกพร้อม แซ่บพร้อม อื้อหือ กล่องเดียวอิ่มอีหลีพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ ถูก ประหยัดพี่น้อง ที่สำคัญ อื้อหือ ทำงานต่อได้นะครับเนาะพี่น้อง แซ่บโซตายครับเที่ยงนี้